ต่อไปเด็กอีกคู่หนึ่งนะครับน้องปลายฟ้านะครับจากร้านปลายฟ้านะครับและน้องภูนะครับจากสิปะครามนะครับผม เห็นไหมครับว่าผ้าครามนั้นสวมใส่ได้ทั้งเด็กชายเด็กหญิงนะครับผม
นี่ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นบรรยากาศงานเดินแบบของลุงพลป้าแตนนะฮะ
เท่มากๆเลยนะครับปลายฟ้าเดินขึ้นมาข้างหน้าเลยลูก โอเคครับผมโพสนิดนึงจ้า ดีมากครับ ปลายฟ้าเดินลงเวทีเลยครับ ต่อไปเป็นน้องภูนะครับจากสิบปะครามนะครับใส่ผ้าครามเท่ๆสำหรับหนุ่มน้อยนะครับผมสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับสำหรับผ้าครามของเรานั้นนะครับ อ่ะเชิญเลยครับน้องภู คู่ต่อไปนะครับสองสาวนะครับสองสไตล์นะครับจากเงินนางคระเงินครามน้ำแซ่บนะครับผมและมินตราผ้าครามครับ จะเห็นได้ว่าผ้าครามนะครับตัดให้สวมใส่ได้อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ ท่านแรกนะครับจากเงินครามน้ำแซ่บนะครับเป็นชุดราตรีผ้าย้อมครามแบบประยุกต์นะครับมากับคุณพี่มินตราผ้าครามนะครับตัดชุดเองออกแบบเองเก๋ไก๋เลยทีเดียวนะครับ
ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ
คู่ต่อไปนะครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับและประธานหอการค้านะครับคุณเสกสรรชนะวิโชตินะครับและท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับ
ตอนนี้ลุงพลก็ได้เดิน
คุณวารุณีขออภัยครับคุณเกษินีพวงประดิษฐ์นะครับผมอ่ะปะทะกับลุงพลและป้าแตนเลยนะครับขอภาพคู่กันนิดหนึ่งนะครับกับท่านหอการค้าและท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับผม อ่า ครับท่าน โอเคครับเดี๋ยวให้ถ่ายภาพอีกสักนิดนึงครับผมเดี๋ยวเชิญพักผ่อนหลังเวทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับลุงพลและป้าแตนด้วยนะครับสวยงามและหล่อมากๆเลยครับผม
ก็ เป็นบรรยากาศนะครับเดินงานเดินแบบของลุงพลป้าแตนนะฮะก็มี เอฟ ซี เข้ามารุมล้อมอย่างคับคั่งครับนะ
ต่อไปนะครับจากไทยนิยมครามสวยนะครับควงคู่กันมาสามสาวด้วยกันนะครับกับชุดผ้าครามหลากหลายสไตล์นะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับใส่ไปงานราตรีก็ได้นะครับไปงานทางการหรือใส่ไปเที่ยวก็ยังได้เลยนะครับผมจากร้านไทยนิยมครามสวยครับ
คือว่าลุงพลอ่าลุงพลโดนรุมเลยก็ว่าได้นะฮะ